สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในศึกเรสเซิลมาเนียและเป็นคู่เอกอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างสองคนนี้ครับเริ่มจากคนแรกครับ คราวนี้เป็น เอครับที่เดินออกมาก่อน
The following contest is a tables, ladders, and chairs match.
ครับ ผู้ที่มีความแค้น จากสองแมตช์ที่แล้ว
Making his way to the ring
เดินออกมาด้วยความแค้นครับ
from Thailand, the Biker Killer.
จากประเทศไทย
Well, the WWE Universe sure isn't shy about sharing their feelings about this superstar.
ยังคงคอนเซปต์มาดขรึมเหมือนเดิมครับชายคนนี้ แน่นอนก่อนขึ้นเวทีทุกครั้งเขาจะต้อง โอ้ยก่อน <laughs> มึงโตมาถึงป่านนี้ได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> วันนี้ก็เป็นแมตช์พิเศษอีกครั้งหนึ่งครับ แมตช์นี้ มีชื่อว่า TLC หรือชื่อเต็มๆก็คือ Table Ladder แล้วก็ Chair ตรงอีกคนหนึ่งมาแล้ว โอเคคนที่
And approaching the ring
เคยฝากความแค้นมาให้กับเอครับ
from Thailand,
จากประเทศไทย
the Earth.
นี่
Oh, the WWE Universe letting them hear it.
มาแล้วครับผมวันนี้ <coughs> จะยังคงตำแหน่ง ผู้ชนะไว้ได้อยู่หรือไม่ กับกฎกติกา TLC Table Ladder Chair สามารถใช้ได้ทั้งเก้าอี้โต๊ะและก็บันได ในการอัดคู่ต่อสู้ มาแล้ว ครับ
You want to talk about no holds barred? Tables, ladders, and chairs.
จังหวะนี้เอิร์ธจับเอก
They're all not only legal,
ยก ใส่ power bomb ก่อน
they're encouraged in a TLC match.
เลย แล้ว
And a boot to the
กระทืบไข่ <laughs> จับลุกขึ้นมาครับเอกมึนอยู่ จับใส่ power bomb อีกครั้งหนึงโอ้โห
Oh my gosh, his neck and back and shoulders driven right into the ground.
กระทืบไข่ไปอีกที กระทืบตีน นะโอเค จับเอกลุกขึ้นมาครับ จังหวะนี้หมุนแล้วก็
The Gangster's done a number so far this match.
neckbreaker มึนครับเอกโดนอัดอีกแล้ว กระทืบ ไปอีกชุดใหญ่
Oh, man.
ก็ลงเอกที่มาให้เอิร์ธกระทืบเดียวใช่ไหมเนี่ยโอ้โหโดนไปอีกชุดแล้ว เนี่ย
And he does it one more time.
<laughs> โอเค จังหวะนี้จับลุกขึ้นมาแล้วไงเมอโดนเอกเวียงเอาไหล่กระแทก
The quick kick.
กระทืบไปที่ท้องอ้าวเอกได้สู้มั้งแล้วเหมือนเดิม อัด เข้าหน้าเน้นสามหมัดเหมือนเดิมครับยังคงคอนเซปต์ทุบหลัง
The bad guy just rocked him.
เอิร์ธต่อยวืด เอกจับเวียงแล้ว อ้าวโดน
Oh, a reversal.
reverse ซะงั้นน่ะ <laughs> โธ่
Oh.
กระทืบซ้ำแม่งเลย <laughs> แล้วยังไงดีจังหวะนี้ เอกจุก เจ็บ เอิร์ธหาเหลี่ยมแต่ เอก
The bad guy saw that coming.
reverse ได้ แล้วจับยกมาฟาด
Oh, look out here.
กับพื้นเวที
Momentum has changed once again. You hear how his leg connected?
กระทืบหลังอีกดอก จังหวะนี้ม้วนหลบได้ จับยก แล้ว
Oh, that might be it right there.
เอาหลังอัดกับเข่า อัดหน้าไปอีก ชุดใหญ่
Ouch! That was wicked.
กระทืบแต่หลบได้จังหวะนี้ แล้วยังไงจะต่อยเอิร์ธหนีลงเวที
Remember, there are no countouts in this contest.
จะเก็บ บันไดมาจังหวะนี้
This match could end. What a shot!
เอาบันไดกระแทก
What a shot from the ladder. And we're going back between the ropes.
<laughs> ของมีให้ใช้มันก็ต้องใช้
Oh,
โอ้โหจังหวะนี้
man.
กระโดดลงไปทับนะครับ แล้วจับลุกขึ้นมาเอกต่อยอ้าวจับลุกขึ้นมาให้เอกต่อยถ้างั้นน่ะ
Oh, that did it. Oh, watch it. Oh,
แล้วยังไงดีเอิ ร์ธจับเอกเห
good Lord, huge impact into that barrier.
วี่ยงเข้ากับขอบ กัดที่กั้นคนดูอัดไปอีกหนึ่งทีอัดไปอีกหนึ่งที อัดไปอีกทีหนึ่ง
And he reversed it.
ล่วงครับจังหวะนี้ล่วง
Good move there.
แล้วยังไงจับเอกลุกขึ้นมา
Oh, the punch connects.
อัดไปอีก
Oh, big collision with that restraining wall.
เหวี่ยงไปที่ ขอบ คนที่กั้นคนดูอีกทีหนึ่งอัดอีกทีโอ้โหชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุดใหญ่หมัดตรงนี่หมัดตรงล่วงล่วง ยังไงดีจับลุกขึ้นมา
The gangster pressing the attack.
หมัดตรงอีก แล้ว จับเหวี่ยงมึงจะเล่นกันอยู่แค่นี้ไม่ได้นะ
Careening spine first into the barricade.
อ้าวเอกบอกได้แล้วเตะ
Nice reversal there.
ไข่หนึ่งดอก
The gangster pressing the attack.
<laughs> อาจจะเตะ โดนสวนแล้วจับใส่
The tide has turned again.
neckbreaker กับ พื้นคอนกรีตนะ
They're going to fight to the end.
จับเอกลุกขึ้นมาครับ จะต่อย เอก reverse ได้ทุบ
The bad guy escapes that one.
ไปที่หน้า ต่อยมากไปที่ของเอกมากครับเอกครับจับล็อก
That hand had a lot of force behind it.
แล้วไง ยก ใส่ suplex กับพื้นคอนกรีตโอ้โห
Whoa.
หนักบนเวทีแน่นอนจังหวะนี้
The kick connects.
แล้วกระทืบไป จับลุกขึ้นมา ไปทีของเอกบ้าง เอกต่อย
Oh, big right hand.
แล้ว เอาคืนที่
Ouch, went right into that wall.
ขอบ กัน เวทีแล้วยัง
Oh, that hurts my head just looking at it.
ไง headbutt
And once again, the bad guy has momentum.
มึ นจริงครับจังหวะนี้เอกครับ กระทืบไข่ <laughs> กระทืบไข่คือ
And he gets back in. And there's the ladder.
แล้วยังไงเอกขึ้นมากลางเวอ๋อขึ้นมาเอากระเป๋า
Yeah, that's the right idea. Climb that ladder.
ใช่เอกจะขึ้นมาเอากระเป๋า
Bring it down.
ใครที่ได้กระเป๋าใบนี้คือผู้ชนะนั่นเอง แต่ว่าโดนเบี่ยงออกไปซะก่อน
Uh-oh, it might be time to run.
โมโหโมโหทุบ พื้น
And again, the ladder comes into play.
แล้วยังไงครับเอิร์ธจับบันได
These superstars will do whatever it takes to win here tonight.
มาตีเข้าหน้า เอก หงาย ท้อง เอิร์ธตั้งบันไดครั้งหนึ่งแล้ว ยังไงดีมอง หน้ากันอ้าว
There he goes. He's going up.
จะขึ้นเวทีนี่ เกี่ยวลงมาเลย
We're in the midst of a
กูไม่ให้ขึ้นเว้ยเก็บบันได
WWE no disqualification match, and things are about to get extra.
แล้วตั้งใหม่ เพื่อ
Trying to keep the ladder steady as he scales the rungs.
จังหวะนี้ เอกอ้าว เอกขึ้นบันไดแล้วกูไม่สนแล้วกูจะขึ้นเดี๋ยวเอิร์ธผลักตกไป เอิร์ธจับเอกขึ้นมาครับจังหวะนี้แล้ว
Oh, wait, nice reverse.
จะเหวี่ยงโดนเอก reverse ได้เอกวิมา
And there's a counter by the gangster.
อ้าววืดเหมือนกันแล้วจังหวะนี้เอิร์ธ ยันแล้วกระทืบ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 คามุมเฮ้ชูนิ้วกลางแล้วกระทืบยอดอกไปอีกหนึ่งดอกโอ้โห เห็นแล้วจุกแทนเลยว่ะ
They say imitation's the sincerest form of flattery,
มี
but I don't think that's the case here.
ขอเสียง คนดูครับจะทำอะไรครับ
Look out!
chokeslam จับไป
That's it.
chokeslam
He's done. He's putting those educated feet to good use.
กระทืบขาอีกหนึ่งที กระโดดตีลังกาทับหนึ่งทีโอ้ยเอกโดนชุดใหญ่อ่ะตายตาย
Wow!
แพ้อย่างนี้ตายแน่นอนเอิร์ธเอามาจะมาตั้งแล้วแต่เอกได้สติครับ ลุกขึ้นมา
Now trying to make the climb again, slowly,
เอิร์ธกินเรียงความรวดเร็วแล้วเอกทำยัง ไงเอิร์ธ
but with everything he's been through, as quickly as he can.
จับกระเป๋าได้แล้ว เอก ต่อยอะไรเอกมึงต่อยอะไรเอกมึงต่อยอะไร
It nearly got away from him.
มึงนั่งต่อยข้างบนมึงต่อย ข้างล่างไม่ได้
Oh, he hits the canvas hard.
แล้วจังหวะนี้ ไม่ต้องสนเรื่องกฎสถิตินะ
He sends his opponents flying to the outside.
เวียงตกนอก เวทีแล้วเอิร์ธ เอกครับด้วยความแค้นจึงตามลงมาทำยังไงดี
Back into the ring now.
ปีนกลับขึ้นไป
This isn't good, King.
แล้วเอาบันได
No, not at all.
มา ทำอะไร
And he's heading back inside the ring.
เอา บันไดมา เดินหน้าถอยหลัง
Oh, no.
อ้าวจะตีเอิร์ธแต่เอิร์ธจับได้แล้วเอิร์ธทำยังไง
Oh my gosh!
ครับเอิร์ธ
I thought he was going to get leveled there.
เอามา ตั้ง <laughs> เอกบอกเดี๋ยวกู ขอลงไปก่อน
Climb it! You got it! This should be it!
ปวดหลังกูปวดหลังเอ๊ะจังหวะนี้ เอิร์ธรีบขึ้นบันไดรอครับรอให้เอกมันขึ้นมา
And he's heading back in.
<laughs> แล้วตบหน้า
Here he goes again.
<laughs> ตบหน้าเสร็จขึ้นไปเอากระเป๋าแล้วเอกทันไหมเอก เอกกูยังมึนอยู่โดนตบไป หน้าชา
Please be careful.
อ้าวสะดุดสะดุดเฮ้ยเอ้ยสะดุดเลยวะเอกทีบบันไดแต่ไม่ ล้ม
Look at this.
He's hanging by his nails.
เฮ้ยแต่จังหวะนี้เอกพาบันไดออกแต่เอิร์ธปีนอยู่ นี่ ไงเอกจับทุ่มซะ
Top of the ladder.
เลย
Get out his opponent.
Should finish him.
เอาแล้วเอกเห็นทีของเอกบ้างเอกตั้งบันไดเอกตั้งบันไดแล้วยังไง
Going up the ladder again.
ยังไงปีนครับปีน ไปแล้วแต่เอิร์ธเห็นแล้วคว้าเอกกระโดดมาแล้ว เขย่าบันได
He's taking control again.
เพื่อ
Oh, look at this. He's hurt.
เอิร์ธเวียงเอกมาจังหวะนี้ตีเข่าอีกแล้ว
He's hurt bad. What a shot. You hear how his leg connected?
กระทืบหลัง โอ้โห จับเอกลุกขึ้นมา จังหวะนี้
Look at this. This could be it.
And the gangster hits it.
ใส่ stunner เรียบร้อย ยังไงครับเอิร์ธจังหวะนี้เอาบันไดมาตั้ง เอก ยังนอนอยู่
Look at those eyes.
เอก กำลังลุกเอิร์ธตั้งท่ารอแล้วยังไงเตะ
Oh, yeah, this could be big. Whoa!
He's measuring.
แล้วก็ ใส่ stunner ไปอีกดอก
That's it.
โอ้โหจังหวะนี้ถึงกับตีลังกาครับเรียกเป็นท่า
He's out.
signature เลยครับจะกระทืบแต่เอกครับโนยังอึดอยู่อ้าวโดนหมัดขวา
Ow!
<laughs> มึน
He seems dazed.
ยังไง
He's confused.
ล็อกคอมาเอก reverse ได้แล้วจับ
Oh, out of nowhere. Uh-oh.
ท่าเยี่ยอะไร วะใครรู้บอกทีเอิร์ธโมโหเอกมัน
It might be time to run.
reverse ได้ยังไง
Oh, good Lord.
โอ้โห
And down he goes.
หลบทันเอิร์ธยังหลบทันเกือบโดนเอก chokeslam แล้วจังหวะนี้เอิร์ธจับเอกลุกขึ้นมา แล้ว
Look at those eyes.
ท่าอะไรไม่รู้ ถอยเหรอ อะไรจับยกแล้วก็เอาหน้าฟาด
What happened there? <laughs> Don't look at me.
เอาหน้าฟาดคืน บ้าง
I'm just as surprised as you are.
แล้วเอาบันไดมาตั้งโอเคจังหวะนี้ครับ
He's going back up.
ขึ้นบันไดในขณะที่เอกกำลังหลับอยู่ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเอกตื่นแล้ว จังหวะนี้เอิร์ธเร่งหน่อยเอิร์ธต้องเร่งหน่อยเอกมาแล้วเตะบันไดแต่ก็ไม่ทันครับจังหวะนี้
Almost there.
แล้ว เอกมึงปีนขึ้นไปทำไม
Whether you like it or not, there's the match right there.
เอกมึง ปีนขึ้นไปทำไมวะ เรียบร้อยครับ3แมตช์รวด
Here is your winner,
วัน ศึกครั้งนี้
the Earth. My gosh, what a war!
That might have been one of the most dramatic ladder matches in
3แมตช์รวด ชัยชนะ ของดีเออ ร์
WWE history. We've all just witnessed a contest we'll be talking about for years to come.
พร้อมกับเป่าเงิน หรือเปล่า ไม่รู้เป่าอะไร ไม่รู้ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ